ลูกไม่เจอหรอก
เสด็จแม่รู้ได้ไงอ่ะ
ทุษยันลูกไม่แปลกใจบ้างเลยจ้ะลูก ว่าทำไมลูกเกิดมาเป็นยักษ์
ไม่แปลกใจไปจ้ะค่ะกระหม่อมคิดว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของกระหม่อมเองแล้วกัน
ถ้าจะเป็นกรรมก็เป็นพันธุกรรมมากกว่าทุษยัน
เอ๊ะพันธุกรรมหมายความว่าไงพะยะค่ะเสด็จแม่
ก็ลูกมีสิทธิ์ที่จะเกิดมาเป็นยักษ์นี่จ๊ะ
ทำไมพะยะค่ะ
แม่ของลูกเป็นยักษ์นี่
เอ๊ะ เสด็จแม่รับสั่งอะไรพะยะค่ะกระหม่อมงงไปหมดแล้ว
ทุษยันลูกฟังแม่นะจ๊ะ นี่ไม่ใช่พระนางเจ้าบุษยาตัวจริงหรอกจ้ะทุษยันแม่เป็นยักษ์นะลูก
อะไรพะยะค่ะเลอะเทอะอย่าแล้วเด็ดแม่ไม่สบายหรือเปล่าพะยะค่ะดูดิ
อุ้ยอย่ามาจับแก้มสิ แม่ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะทุษยันแม่เป็นยักษ์จริงๆแม่ไม่ใช่เป็นนางเจ้าตัวจริงหรอกจ้ะ
เลอะเทอะอย่าแล้วพะยะค่ะเด็ดแม่ เสด็จแม่กินยาบ้างสิพะยะค่ะ
แม่ไม่ได้ป่วยนะทุษยันลูกต้องเชื่อแม่ แม่เป็นยักษ์นะลูก เจ้าจึงเกิดมาเป็นยักษ์ไง
ไหนละพะยะค่ะร่างยักษ์ของเสด็จแม่ เอากระหม่อมจะดูเหมือนกัน ถ้าเสด็จแม่เป็นยักษ์จริงๆกระหม่อมต้องแปลงเสด็จแม่ของกระหม่อมต้องแปลงร่างเป็นยักษ์ได้พะยะค่ะ
ทุษยันลูกต้องการเห็นร่างกายที่แท้จริงของแม่เหรอฮะไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวพะยะค่ะ ถ้าเสด็จแม่องค์พระนางเจ้าบุษยาเป็นยักษ์จริงๆไหนล่ะร่างกระหม่อมอยากจะเห็นร่างกายที่แท้จริงของพระองค์
ทุษยัน ถ้าลูกเห็นร่างกายที่แท้จริงของแม่ลูกอย่าตกใจก็แล้วกันนะ
ไม่ตกใจพะยะค่ะ
ได้ทุษยัน เดี๋ยวแม่จะให้ลูกดูเดี๋ยวนี้นะนี่ทุษยัน
โอ้ my god นี่แม่ผมจริงๆนะครับเนี่ย อ๋อก็บอกแล้วว่าแม่ไม่ใช่พระนางเจ้าบุษยาตัวจริงบอกไม่เชื่อต้องให้ดูร่างกายเนี่ย เป็นไงตะลึงไปเลยสิแก เป็นไง เห็นร่างนี้แล้วทำไมตกใจพูดไม่ออกเหรอ แสดงว่าประชาชนที่ล้มหายตายจากแม่เป็นยักษ์กินคนนี่ ช่วยไม่ได้ มนุษย์พวกนั้นมันเป็นอาหารของแม่ล่ะโอ้โหแม่เสด็จแม่บาปที่สุดเลยบาปยังไงกูไม่รู้จักตัวบาปกูรู้จักตัวอิ่มความสบายอ่ะ <laughs> ไม่บาปหรอกมึงอย่าไปเชื่อองค์พระพุทธเจ้าแกหลอกลวงไว้ ว่าเสด็จแม่ไม่ถือเลยหรอกกูไม่ได้ถือศาสนาพุทธเว้ย กูเป็นยักษ์อยู่ในเมืองอยู่ในป่าว่ะกูไม่รู้จักศาสนากูไม่มีอะไรหรอก กูรู้จักอย่างเดียวความสะดวกความสบายความอิ่มของกู ทุษยัน แม่จะเล่าให้ฟังว่าอดีตที่ผ่านมาแม่อยู่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แม่จะบอกว่าเมื่อก่อนที่แม่อาศัยอยู่ในดงหิมวัน วันนั้นแม่รอนแรมเดินทางจากป่าเข้าเมือง แม่เดินทางเข้าสู่พระมหานครเบญจมินทร์ที่นี่ แม่ย่างกรายก็ไปหาตำหนักของพระองค์ ราชาเทพวิสุทธิ์ โอ้ยแม่เห็นแล้วแม่หลงรักที่สุดแม่ก็เลยไล่มนต์สะกดให้คนในเมืองหลับไหลไปจนหมด พร้อมด้วยองค์ราชินีบุษยาตอนนั้นพระองค์ทั้งกันใกล้คลอด แม่เห็นองค์ราชาเทพพิสุทธิ์แล้วโอ้ยเกิดความหลงใหลคลั่งไคล้ในร่างกายพระองค์ที่สุด แม่ยอมไม่ได้ แม่ต้องเป็นเมียพระองค์ให้จงได้ แต่แม่มีวิชาอาคม แม่จะไปกลัวอะไร แม่ตัดสินใจอุ้มราชินีทั้งที่ท้องแก่ใกล้คลอดไปทิ้งไว้ในกลางดงหิมพานต์ ป่านนี้คงตายโหงตายห่าไปซะแล้วมั้ง โอ้ ทำไมแม่โหดร้ายอย่างนั้น ไม่ได้โหดร้ายเว้ย เพราะความสบายของตัวข้าเอง มันช่วยไม่ได้ เหาะข้างแคร่ก็ต้องกำจัด ในเมื่อแม่อุ้มองค์ราชินีตัวจริงไปทิ้งไว้ในกลางป่าแล้ว แม่ก็กลับมาแปลงร่างเป็นองค์ราชินี และอยู่กับพ่อของเธอจนมีเธอกันมาเนี่ย เป็นยังไง แม่ฉลาดไหมล่ะ โอ้ ไม่ดี เด็จแม่บาปแล้วเบกอะ เด็จแม่หนีไปกับกระหม่อมเถอะเบกอะ เราหนีไปอยู่ส่วนยักษ์ ไม่หนีอะ หนีทำไม เอ้า อยู่ที่นี่สบายจะตาย ประชาชนมันมีอะไรกินเยอะแยะ โอ้ย หวาน ไม่กินใครบ้าง กินหมด ลูกคู่หนังที่สูญหายกินเอง แม่กินหมด กินหมด เหลืออยู่คนหนึ่งแม่ไม่กล้ากินอะ ทำไมลูกคู่หนังสีนวลสาวไม่กล้ากินเลย ทำไม ใหญ่เกิน แม่บาปรู้เปล่า ไม่บาป วันนี้ใช้ออกไปจากเมืองแน่นอน อ้าว ไม่ห้ามแล้วเหรอ ไม่ห้าม เพราะว่าที่จะให้ออกจากเมืองนี้ก็ให้ไปสืบหาองค์ราชินีตัวจริงให้จงพบ แม่คิดเอะใจว่ามันคงยังไม่ตาย เพราะในลูกของมันไม่รู้จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แม่คิดว่ามันต้องกลับมาอย่างแน่นอน วันนี้แม่จะให้เธอเนี่ยออกไปสืบหาให้พบ เธอก็รู้จักแล้วพระนางเจ้าบุษยาตัวจริงหน้าตาคงจะเป็นเหมือนแม่อย่างนี้แหละ ไม่พะยะค่ะเสด็จแม่ กระหม่อมไม่ทำเด็ดขาดที่เสด็จแม่รับสั่ง ไม่ทำไม่ได้ ถ้าแกไม่ไปสืบหาองค์ราชินีและฆ่าเสียนั้น แม่ของเธอจะเป็นคนตายเองนะ ฉันบอกให้นะ อย่าดื้อทุสยัน ออกไปเดี๋ยวนี้ ไปสืบหาองค์ราชินีตัวจริงให้พบแล้วฆ่าเสียได้ กระทืบท้องมาเลย ลูกของมันก็ฆ่า อย่าให้เหลือ ไม่ได้ หากไปเจอผู้ที่อุปการะรักของมันก็ไม่เกี่ยว ฆ่าให้หมด ไม่อย่าไปเว้นคนที่ว่ามีปากเสียงอะไร ไม่ต้องไปปรานีมัน แต่เธอไม่ทำอย่างนั้นแม่ของเธอตายแน่นอน ทุสยัน แม่จะบอกให้นะลูก วันหนึ่งวันใดองค์ราชารู้ความจริงว่าองค์ราชินีบุษยานี่ไม่ใช่เป็นคนจริง และนางบุษยาตัวจริงมันกลับมาหาที่นี่ แม่ตายอย่างเดียวลูก แต่ลูกไม่ทำอย่างนั้นแม่ตาย ไม่พะยะค่ะเสด็จแม่ นั้นเราหนีไปอยู่ด้วยกัน จะพะยะค่ะเสด็จแม่ เราจะมาอยู่พวกมนุษย์เลย ไม่ได้เว้ย ไม่หนี อย่าดื้อสิ ไปแล้วกัน อย่าพูดมาก ไปสืบหาองค์ราชินีตัวจริงให้พบ แต่มันกลับมาวันไหนแม่มึงตายวันนั้น ราชินีกลับมาฆ่าแม่ คนที่ช่วยราชินีฆ่าแม่ก็คือแก ถ้าโทษฐานที่ไม่ช่วยไปฆ่าราชินีตัวจริง แม่ตายวันไหนบาปวันนั้นรู้ไปด้วย ไป อย่าช้า เอ้า อะไรวะ มาสั่งจอๆ แล้วก็หนีไปได้แล้วน่ะ ผมไปแน่ครับแม่ครับ แต่ผมไปคราวนี้ผมไม่ได้ไปตามข้าพระองค์หรอก กระผมจะไปทูลเชิญนะครับเมือง แม่หาทางแก้ตัวเองก็แล้วกัน ชี้ไปสวรรค์แต่แม่ดันจะไปนรก ช่วยไม่ได้เว้ย ไปแล้ว แล้วกัดวันตนเดินออกกันนี้นอกตำหนัก ลูกชายยักษ์สับสนนะจนปวดหัว ออกจากเมืองเบญจมินทร์ถิ่นของตัวแล้วตอนเช้ามัวคลายสว่างยกย่างเดิน ยกย่างเดินแล้วตอนเช้ามัวคลายสว่าง ยกย่างเดิน และแล้วความจริงมันก็ปรากฏ ที่แท้แล้วฆาตกรตัวจริงก็อยู่ในบ้านในเมืองนี่เอง เป็นคนใกล้ชิดขององค์ราชาเป็นเส้นผมบังภูเขาซะแล้วพี่น้องครับ องค์ราชาจะหาวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่จะจับฆาตกรตัวจริงได้หรือไม่ พี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาในสาธยายเดชสิงห์ผยองครับพี่น้อง จากต่อมากระผมจะนำสายตาพ่อแม่พี่น้องมายัง สำนักวัดดอนตาล ซึ่งเป็นสำนักของพระอาจารย์พัด และเด็กสาวแสนสวยที่ปรากฏต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องเธอมีนามว่าดวงฤทัย ดวงฤทัยเป็นเด็กสาวอายุประมาณ19 ปีพี่น้องครับพร้อมด้วยนายเท่งนายหนูนุ้ยเด็กวัดร่วม สำนัก วันนี้ดวงฤทัยมีอะไรที่จะมาพูดจาปราศัยกับนายเท่งและนายหนูนุ้ย ก็ขอเชิญพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาเถอะครับ แล้วดวงฤทัยเด็กสาว แล้วก้าวเหมือนควาย ดวงฤทัยเด็กสาวก้าวเหมือนควายเด็กรับใช้ใกล้ชิด น้องเป็นศิษย์ตฤษี เป็นศิษย์วัดอาจารย์สอนให้น้องทำความดีได้ในจิตทุกปิด แล้วเช้ากิจสีตรง จนเดี๋ยวนี้เธอเต็มสาว แล้วอย่าง19 ปี เติบโตเต็มสาวอย่าง19 ปี นารินดอกไม้ยังหาไม้เจ้าของ แมลงน้อยใหญ่ก็มิได้ใจตดลงบัวตองตั้งกูนี่กองหนูยังตึง ส่องจกทีไรน้องภูมิใจนักหนา ของแม่ให้มานี่ราคาเป็นหนึ่ง ก้มบางทีเด็กสาวเอามือเคล้ายกไปคลึง น้องดึงน้องบี้ น้องยืนยีอยู่เป็นยาม ยีมายีไปไม่รู้ไซมันเสียว ต้นเกลียวขาในอุราวาบวาม ก้มบางทีเช้าตื่นขึ้นราวสองยาม นึกนู่นนึกนี่มันจั๊กจี้หัวใจ พลิกหงายพลิกคว่ำน้องนอนกลุ้มสับสน พอไกลกันสองหนน้องนอนทนไม่ไหว หนาวลมอมปานนะโบราณว่า หนาวกว่าปิ้งควาย หนาวใจให้เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย
แจม แจม กอดหมอนนอนหนาว เด็กสาวสาวคิดไม่มัว
แล้วเดี๋ยวก็ไปทำเต้านะ
จังเอง มาทำไมเหรอ มาบอกนะ แล้วกอดหมอนนอนหนาว เด็กสาวสาวคิดให้มัว ผัวทนงไปรับรองว่าต้องหาย บ้าเหรอ อ๋อ เรื่องของจริง หนาวจอดนอนกอดโบชายบอกคำเดียวว่าทั้งเสียวทั้งมัน บ้า ลิงค่ายดงก็เคยพุงเคยขา แต่แรงกว่าพา มันนึกเอาว่าคืนวัน
เล่นที่จัดปรีด แล้วสนุกแบบไหน น้องต้องใจเสียกรานพี่นะ พี่นั้นต้องรู้แต่ว่าหนูไม่เคย คนแก่คนเฒ่าอย่ามากล่าวโทษหนู ใจหลบลู่ฉันตามดูเจ้ยเจ้ย แล้วตาน้องฉันตามดูเจ้ยเจ้ย พรรคพวกเพื่อนพ้องก็ล้อน้องว่าเชยช่วยสาธิตให้เป็นวิทยาทาน
อ่อนเด็กนี่มันแกล้งให้คนแจงกูและน้อง
หนูก็ร้องให้สอนน้องสอนหลานแล้วตาหนุ่ยมันสอนน้องสอนหลาน
จะปนันเอาตอนวันแต่งงานตอนที่สู้ก็นอนคู่อยู่บนเตียง แล้วตู้ใจตองทิ้งกางเกงลิงเสื้อในเราไม่ใจใจโอ้ไรในก็โกรกเนียงมาก ก่อนดับไฟย่อยเต็มเปิดไฟหัวเตียงมุกผู้ชายมันเริ่มสายสุกซน จูบคอจูบหูก็ทูทูไทยไทย นึกในใจยังไม่เลยเจ็ดหน บ้าเหรอ จูบชายจูบขวาแล้วเอาปากกลางบนเปยเห็นเตานั่นโกนก้าวปลายแดง แต่ลูกใจย่ำใจกำใจเราก็ลมก็เหล่าที่ต้องเตาแกล้งแก ซ้อมตบไป แล้วถ้ารู้สึกว่าหัวปวกเหมือนมีโดกเข้าไปแทงน้องไม่ต้องกลัวอันนั้นแล้วเอาบอ น่ากลัวอ๋อน่ากลัวเลยเต้า จูบคอจูบหูน้องเจ้าเออ ทำไมหรออ๋อร้อยเลย จูบแล้วก็จูบแล้วตู้ตู้นอนคู่จูครางเหมือนอย่างตูคอง
แล้วก็กลางทำไม นู่นเอ้ยน่าไว้ไว้บอกน้อง ฉันตื่นเต้นมากนี่ฉันนี่อยากฟังต่อ
พอแล้วเล็ดเช้าไม่อยากเล่าเสียงไอ้เม็ด พร้อมบอกไม่เท็จว่าหัวเด็ดพี่ขอ แล้วตอนน้องอยากฟัง แล้วคืนหลังเล่าต่อ คืนนี้จงพอกับเพราะพี่ขอหัวเด็ด น้องไอ้แหลงคนต้องแทง พี่แน่โดดลองเอิงแล คนแก่แก่ลบเม็ด สรุปว่าหรอยอื่น 90,000 ล้านเจ็ด เอามารวมกันให้เม็ด ให้นึกว่าเย็ดกันไม่มี
เฮ้ ตัดแม่เฮ้
เอ้า คุณพี่ไม่ปลื้มเหรอ เอ้า แล้วมึงตบกูไซ
แล้วชาติชั่วจริง กูว่าแล้วมันต้องลงเปรตเปรตเหล่า
พี่เท่งอย่าไปทำพี่หนูนุ้ย พี่หนูนุ้ยแกไม่ได้เจตนาร้ายจ้ะ
ไม่เจตนาร้ายพรือละ วัวแหลงแต่ของสกปรกลามก
แล้วทำเจ้าแล้วเด็กมันตามกูแล้วเท่ง